กบ ปภัสรากับชุดเข้าครัวสุดแซ่บนุ่งซีทรูสีดำทำร้องอื้อหือทั้งไอจี ทั้งสวยและแซ่บเป็นสาวอมตะอีกหนึ่งคนค่ะสำหรับกบ ปภัสราเตชะไพบูลย์เป็นนางงาม นักแสดงและพิธีกรชาวไทยได้รับตำแหน่งมิสไทยแลนด์เวิลด์ 1988 เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดมิสเวิลด์ 1988 ที่อังกฤษเคยเข้าประกวดนางสาวไทยปี 2529 รุ่นเดียวกับทวีพรคลังพลอย สรารัตน์ รุ่งเรืองวงศ์และปี 2531 รุ่นเดียวกับพรทิพย์นาคหิรัญ ล่าสุดในอินสตาแกรมของกบ ปภัสราเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองกำลังเข้าคลาสทำอาหาร แต่ต้องบอกเลยว่างานนี้ทำหลุดโฟกัสที่ชุดเลยค่ะ เพราะทั้งแซ่บและเซ็กซี่มาก โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าอาหารเช้าอยากทานอะไรเดียวแม่ทำให้ทานนะจะชีวิตดีๆแฮชแท็กมีความสุข คือเรื่องเวรกรรมแน่นอนสุดไม่ช้าก็เร็วแฮชแท็กทำเตือนใจพลังบวกผอยอในกรอบรูปบุญความดี สุขภาพไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง ขำๆคุยกันทุกวันพลังบวกแม่กบ ปภัสรา